สวัสดีค่ะ มา อัปเดตสวนผักกันนะคะ วันนี้ก็ เอามะละกอมาปลูกนะคะ มะละกอที่เก็บไว้ในบ้านนะ ช่วงหน้าหนาว สองต้นนี้คือโตที่สุดนะคะ แล้วก็มี ต้นที่เป็นลักษณะแบบนี้ น้องเหลือแค่นี้นะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเนาะเดี๋ยวนะ นี่นะคะ น้องเหลือแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าน้องจะรอดไหม แล้วก็นั่นในโดม ในหมวกนั่นอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สองต้นนี้คือความหวังของชาติ จะได้กินลูกสุกกันไหม แล้วก็นี่ก็เป็นแปลงหอมแดง อันนี้คือดอกหอมนะคะทุกคน เก็บไปผัดแล้วหนึ่งรุ่น เดี๋ยวรอบนี้เก็บ เก็บไปใส่แกงอ่อมถ้าจะอร่อยเนาะ ดอกหอมอวบมาก เดี๋ยวพอ เด็ดดอกเข้าไปหมดแล้วต่อไปเขาก็จะ เราก็จะได้เก็บหัวนะคะ รอให้ คอเขาหักนะ แปลงหอมแดงค่ะ และนี่ก็เป็นแปลงมะเขือ มะเขือเหลืองๆนะ เดี๋ยวจะมาเล็มใบออก มะเขือกับหญ้านะคะ และนี่ก็แปลง บัวหิมะ ปีนี้ปลูกแค่นี้พอค่ะ ของปีที่แล้วยังกินไม่หมดเนาะ นี่นะคะบัวหิมะ สามต้นนั้นก็เป็น มะเขือพวง เป็นกิ่งชำนะคะ กิ่งชำปีที่แล้ว มะเขือพวงค่ะ มีสามต้น เดี๋ยวสักประมาณเดือน กันยาก็จะ ตัดชำอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย นี่มีดอก มาลุ้นกันค่ะจะได้กินไหม อันนี้ก็เป็นแปลง นี่แปลงผักบุ้งนะคะ จริงๆอ่ะ เอาผักสลัดมาโรยแต่ไม่เกิด ก็เลยเอาผักบุ้งมาโรยแทนนะคะ ส่วนนี้ก็คือแปลง ผักชีค่ะ แต่ดูไม่ออกเลยนะ ว่าในผักชีไหนหญ้านะคะ นี่ค่ะ ผักชีน้อย แล้วก็นี่เลย ปีนี้ทดลองปลูกขจรนะคะ มันลุ้นกันจะได้กินเดือนไหน น้องจะมีดอกไหม นี่ก็เป็นตะไคร้ ที่เห็นในหมวกขาวๆนั่นคือมะละกอนะคะ ปีนี้ว่าจะไม่ปลูกก็เช่นเคยค่ะหกต้นเบาๆ อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนู แปลงพริกนะคะ สองแปลง และ ไปเดินร้านดอกไม้ค่ะร้านขายต้นไม้ เจอสิ่งนี้ คิดว่าน่าจะใช่ดอกอัญชันนะคะ ก็เลยซื้อมา ปีนี้ไม่ได้เพาะเอง เพราะไม่ทันค่ะเลยต้องซื้อมา เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ปีนี้จะได้เก็บเมล็ดไหม พริกนะคะ แปลงกระเทียม โซนนี้เป็นแปลงกระเทียมนะคะ เดี๋ยวพอถอนกระเทียมออกไปแล้วนี่ จะขึ้นแปลงอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะปลูก ไว้ปลูกโหระพาปลูกกะเพรานะ โอ้มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดู นี่นะคะมะละกอมะละกอ นี่เลย คะน้า ครั้งแรก เนี่ยคะน้า รอลุ้นกันนะคะว่าจะได้เก็บเมล็ดไหม แต่คิดว่าน่าจะได้นะ ฝักอวบมากเลย เพิ่งรู้นะคะว่าคะน้าเนี่ยเขาก็ออกเป็นฝักแบบนี้นะคะ เมล็ด เนี่ยอวบมากเลยอ่ะ เป็นคะน้าที่หลงมานะ ปีที่แล้วเนี่ย แปลงเนี้ยตั้งใจปลูกคะน้ามาหยอดหยอดแล้วปรากฏว่า น้องไม่ขึ้น น้องขึ้นแค่นี้เอง พอน้องไม่ขึ้นก็เลยทำเป็นแปลงกระเทียม แล้วพอปลูกกระเทียม กระเทียมก็ไม่ขึ้นค่ะ มีแค่นี้เองกระเทียม ปีนี้เอาใหม่ เดี๋ยวช่วงปลายปลายปีนะคะ กระเทียมนี่จะปลูกประมาณเดือนพฤศจิกา เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ กระเทียมนี่ปลูกกันข้ามปีนะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาลุ้น นี่เลยคะน้าเก็บเมล็ดกัน และนี่ก็เป็น ดอกผักชี ผักชีสองกอนี้ เดี๋ยวจะไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่ดอกผักชี เดี๋ยวน้องก็จะเป็นเมล็ดค่ะก็ประมาณนี้นะคะ สวนผักคนไทยในญี่ปุ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ